ชื่นชม ริต้ากรณ์ สอนลูกดีมาก พาน้องกวินท์ทำบุญวันเกิดเรียบง่าย ทายาทหมื่นล้าน น้องกวินท์ เด็กชายอัศวิน ณรงค์เดช อายุครบ 2 ขวบแล้ว พัฒนาการเติบโตสมวัยเป็นที่รักของครอบครัวและแฟนคลับมากมาย สำหรับคู่รักริต้า ศรีริต้า และสามี นักธุรกิจกรณ์ ณรงค์เดช พาน้องกวินท์ไปทำบุญอย่างเรียบง่าย ณ มูลนิธิเด็กอ้อมในสลัม พร้อมระบุข้อความว่า เราสองคนพากวินท์มาส่งต่อความสุข และมอบค่าขนมและทุนการศึกษาให้น้องๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม บ้านแห่งความสุข อ่อนนุช กวินท์ช่วยพี่ๆเก็บของเล่นเข้าที่ด้วยครับ และขอบคุณพี่ๆสำหรับเค้กวันเกิดกวินท์ด้วยนะครับ ด้านแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสนั่น ต่างชื่นชมริต้ากรณ์ที่เลี้ยงลูกชายเป็นอย่างดี แถมยังสอนให้รู้จักการเป็นผู้ให้ตั้งแต่เด็ก